ตอนนี้นะคะพิมพ์ให้หน่อยค่ะสามตัวเอ่อพิมพ์ว่าสุดปังค่ะเพราะว่าอาจารย์แค่อยากรู้ว่าตอนนี้ เพจของอาจารย์แค่ยังยังยังถูกเปิดการมองเห็นอยู่นะคะในขณะไลฟ์สดตอนนี้นะคะนะเลขสามตัวสุดปังเลขแรกค่ะสี่หกสอง สี่หกสองเดี๋ยวทวนให้แล้วก็จะไปสามตัวหมุนสี่ครั้งหรือที่พวกเราเรียกกันว่าเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะที่รักนะคะนะเอามาจ้ะ นะมาจ้ะมาจ้ะนะคะ อ่ะ สี่หกสอง สี่หกสองค่ะ เลขแรกค่ะสี่หกสอง สี่หกสองค่ะที่รักขา อันนี้ลอตเตอรี่นะคะเลขลุ้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะสี่หกสองสี่หกสองค่ะที่รักค่ะ สี่หกสอง สี่หกสองนะคะเห็นกันชัดไหมจ๊ะพอดีว่าอาจารย์แค่ต้องจับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สี่หกสอง สี่หกสองค่ะที่รักขานะคะอ่ะ สี่หกสองเนี่ย เป็นหกกับแปดกับเก้าเป็นเลขเดียวกันในสูตรนะคะระหว่างมันกระดกเป็นสี่เก้าสองเดี๋ยวอาจารย์แค่เขียนให้ด้วยนะเลขพึงระวังนะคะสี่เก้าสอง เลขพึงระวังค่ะสี่เก้าสอง นะคะเป็นมีเลขพึงระวังด้วยนะคือสี่เก้าสองอาจารย์แค่เขียนในวงเล็บไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะนะส่วนใครรอเลขทูบนะคะเลขทูบปังปังสามสิบ สามสิบเอ็ดนี้จุดให้แน่นอนนะคะนะสี่หกสอง สี่หกสองเลขรุ่นสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากดูเป็นแนวทางนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะแบ่งปันเพื่อนๆของเราแล้วอย่าลืมแคปไว้ดูด้วยนะจ๊ะระวังค่ะหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันระวังหกกระดกเป็นเก้าจะกลายเป็นสี่เก้าสองค่ะ ระวังหกกระดกเป็นเก้าจะกลายเป็นสี่เก้าสองค่ะที่รักขานะคะวันนี้เดี๋ยวให้สามตัวทั้งทั้งสามตัวลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะให้เรียบร้อยเนาะพี่ๆจะได้มีโอกาสไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะนะเก้าแปดสี่เก้าแปดสี่นะคะเก้าแปดสี่ค่ะนะคะ เลขสูตรนะสูตรเนี่ยเขาจะมีชุดสามตัวมีชุดสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่สามตัวลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นแนวทางนะคะเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ค่ะที่รักค่ะ เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ค่ะที่รักค่ะ คุณแม่แม่ทันไหมคะกระดาษปากกาเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ค่ะที่รัก เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่เดี๋ยววันนี้ล็อกและเน้นให้ด้วยเลยทีเดียวนะคะนะ อ่าที่รักคนไหนยังไม่ได้ไปนะ นะคะเป็นการทวนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลขที่ยังไม่ได้บอกนะคะระหว่างเก้ากระดกเป็นหกจะกลายเป็นหกแปดสี่ที่รักค่ะ ระหว่างหกกระดกเป็น ระหว่างเก้ากระดกเป็นหกจะกลายเป็นหกแปดสี่ค่ะที่รัก อาจารย์เคเขียนให้นะคะหกแปดสี่แล้ววันนี้ล็อกในเลขของตัวเองล็อกในสูตรของตัวเองให้เรียบร้อยเลยนะคะนะ นะจ๊ะพี่จ๋านะคะหกแปดสี่ ระหว่างกระดกกลายเป็นหกแปดสี่ค่ะที่รักค่ะ ระหว่างกระดกกลายเป็นหกแปดสี่ค่ะนะคะ ระวังกระดกกลายเป็นหก แปดสี่ หกแปดสี่ระวังนะเลขหลักคือเลขเก้าแปดสี่ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้ล็อกให้ด้วยนะคะนะต่อไปจะพี่จ๋า อันนี้เลขลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะนะคะแล้วก็สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดค่ะที่รักค่ะ สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดค่ะ เอาให้หายคิดถึงเดี๋ยววันนี้จะบอกบอกสูตรนะให้เกือบหมดเลยนะคะนะสองสามเจ็ดค่ะ สองสามเจ็ดนะเดี๋ยวอาจารย์แค่ประกาศแบบเร้าใจนะรางวัลเลขท้ายลุ้นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง หก สี่หกสองสี่หกสอง เก้าแปดสี่เก้าแปดสี่สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวต่อไปอาจารย์เคจะนะคะ จะ วงให้นะคะเลขแรกนะคะที่อาจารย์เคเน้นให้คือสี่หกสอง สี่หกสองค่ะที่รักค่ะนะคะ สี่หกสองนะทวนเลขเดิมก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเลขใหม่กันนะจ๊ะสี่หกสองสี่หกสองนะคะและก็ เก้าสี่แปด เก้าสี่แปดระวังกระดกกลายเป็นหกสี่แปดนะเลขที่เน้นให้มีสองตัวนี้ค่ะมีสองหางนี้นะคะนะคะมีสองหางนี้ค่ะที่รักค่ะ เสียงไมค์อาจารย์แค่ยังชัดเจนอยู่นะ เลขที่เน้นให้คือเลขที่อยู่ในวงกลมค่ะที่รักค่ะเน้นให้คือสี่หกสองและเก้าแปดสี่ค่ะหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ค่ะ สวัสดีที่รัก หวยมาแล้วจ้า หวยจ้าหวย <laughs> อ้าวทันไหมจ๊ะ ไหนใครไม่ทันบอกไม่ทันหน่อยแอบพี่เล็กบอกว่าได้สี่หกสองมันหนึ่งใบเก้าแปดสี่มันหนึ่งใบอ้าวจ้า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  <laughs> จ๋านะคะน้องสาวถูกยืมไปใส่ได้แล้วนะคะให้น้องสาวแล้วยังมามามาเอฟใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะนะคะอ่ะ เลขค่ะห้าหนึ่งหกระวังหกกระดกเป็นเก้าจะกลายเป็นห้าหนึ่งเก้านะคะสามห้าหกระวังเป็นสามห้าเก้าที่รักขาเลขสามห้าหกระวังเป็นสามห้าเก้าเป็นเลขพึงระวังนะคะสำหรับใครที่ฟังอาจารย์เคอยู่ตอนนี้ค่ะนะที่รักนะ เลขที่เน้นให้ในสามตัวสุดปังก็จะมีแปดหนึ่งสามและสามห้าหกค่ะ แปดหนึ่งสามและสามห้าหกค่ะที่รักขา ทันไหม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  <laughs> ใช่ค่ะคุณหญิงป้าบอกนะโอ้โหอนุโมทนาสาธุบุญค่ะอุ๊ยพูดถึงเรื่องบุญอาจารย์ขาใกล้เวลาทำบุญแล้วหนูปล่อยพระอุปคุตได้ไหมคะ นะเดี๋ยวเลขสองตัวชุดสองตัวใครอยากได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะอาจารย์แค่ขอปล่อย วัตถุมงคลอีกสองรุ่นขอนำเสนอวัตถุมงคลอีกสองรุ่นหัวพีจะพี่จ๋า นะจ๊ะสวัสดีคุณศรี สะอางจ้ะ นะสวัสดีคุณ วิไร รักษนาค่ะนะคะสวัสดีคุณ เลนุ กาค่ะสวัสดีพี่ปัญญพักค่ะนะคะสวัสดีคุณน้ำฝนสวัสดีคุณคำนวณอ้าวมาจ้ะพี่จ๋า อ่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ เน้นไว้แล้วเดี๋ยวดูสิจ้าจะตรงกันไหมจ้า ชอบแฟนเพจจริงๆเลยจังแค่ นะ มาไลฟ์สดเนี่ยให้นอนครบนอนไม่ครบก็มาอยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เลขแรกที่เน้นให้กับที่รักขา ค่อยยักได้ สามแปดพ่อแม่พี่น้อง สามแปด สามแปดแปดสามพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้รับเบี้ยแก้แล้วขอบพระคุณพี่วิโรจน์มากๆค่ะสามแปดสามแปดค่ะที่รักมา สวัสดีพี่ธนนพรจ้ะ สวัสดีพี่ณพณพัสนนท์จ้ะนะจ๊ะสามแปด ถูกใจไหม ถูกใจไหมที่รักสามแปด นะสามแปดและ หกสี่ แล้วก็หกสี่ระวังมันกระดกกลายเป็นเก้าสี่นะที่รักนะเดี๋ยวอาจารย์เก้เขียนสวยๆอีกทีในสรุปในวันพรุ่งนี้นะคะ สามแปดแปดสามแล้วก็หกสี่ค่ะ หกสี่ระวังกระดกเป็นเก้าค่ะ สองตัวนี้ค่ะสุดปังค่ะ ชอบชอบคุณเตือนใจบอกนะคะหกสี่แล้วก็สามแปดค่ะสามแปดถูกใจมากพี่ศิริยาบอกขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะอ่า มาเถอะอาจารย์คิดถึงมาจ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะชอบสามแปดนะสามแปดแล้วก็หกสี่ค่ะที่รัก สองตัวในสูตรสูตรที่สองนะอันนี้สูตรแรกนะอันนี้สูตรที่สองพยายามเขียนให้ให้ต่างกันจะได้รู้ว่าแนวนอนในสูตรหนึ่งอันนี้สูตรสองนะคะสูตรสองนะ ถูกใจเลยพี่ประภัยพักบอกพี่ชนิดาภาบอกถูกใจพี่สุนันท์บอกเย่เย่ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ นะคะมีหลายคนบอกหกสี่หกสี่ พี่ทิพย์บอกเลขสวยทุกตัวจริงๆอาจารย์เคตัดแทบไม่ได้เลย เจ้าของก็ซื้อหมดเลย นะคะแต่ว่าถ้าให้ตัดน่ะก็ประมาณนี้ค่ะถอยอีกนิด ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละอ่ะถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละพี่ศรีสะอางก็บอกชอบชอบนะ พี่ปณชิสาบอกว่าถูกใจสามแปดนะคะ ชอบดูอาจารย์เคคุณมีนาบอกว่ามีสุขนะคะ
ชอบสามเก้า ชอบเก้าสี่
<laughs> อาจารย์เคชอบสามแปดกับหกสี่ มาก <laughs> อ่าพี่พี่บอกถอยห่างไปนิดนะคะ
อาจารย์ชอบสามเก้าสามเก้าเก้าสี่
ห่างพัก อาจารย์ชัดชอบสามเก้ากับเก้าสี่นะที่รักนะฮะ
เอาแปดสี่ ชอบทำไมงวดนี้ชอบ
ชอบเลขสี่ใช่ไหม สี่จะมาไงหกสี่อันทุกงวดค่ะ มันเป็นเลขอย่างเนาะ นะคะ อันน้ำพริกกากหมูหมดหรือยัง
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของน้ำพริกขอบคุณอาจารย์แค่คนสวยด้วยความยินดีค่ะ
มาเบิ้งน้ำพริกกันแน่มาเบิ้งน้ำพริกกันแน
นะ ง่วดที่แล้วออกได้หกหนึ่งห้า
แม่
เลขทูปพี่ก็ได้หกหนึ่งห้าไปนะแล้วก็สริกาให้โชคลาภได้เจ็ดเก้าจากเลขทูปของอาจารย์ค่ะพี่วิโรจน์บอกโอ้โหขอบพระคุณมากค่ะ
มาเบิ้งน้ำ
โอ้ยคนสวยได้หน้าอีกแล้วอะคนสวยได้หน้าอีกแล้วที่รักทำไงดีน่าจะบานไหม <laughs> น้ามาจ้ะพี่จ๋ามา
มาเบิ้ง